โครงการยกระดับการพัฒนาการเรียนรู้ระดับจังหวัดจังหวัดน่าน มีวิสัยทัศน์ดังต่อไปนี้คือ ภายในปีพ.ศ. 2558 เด็กน่านเป็นเด็กรักดี รักถิ่นเกิด เรียนรู้สู่สากล รักดี ด้วยการรักสุขภาพ รักเรียน รักคุณธรรม รักถิ่นเกิด ด้วยการรักสังคม รักสิ่งแวดล้อม รักศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น เรียนรู้สู่สากล ด้วยการฝึกฝนด้านภาษาและการสื่อสาร เทคโนโลยีทันต่อการเปลี่ยนแปลง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษานั้นเราก็ให้น้ำหนักนะครับคือเป้าหมายของการศึกษาของเด็กๆนั้นเราก็คงจะคล้ายๆกับหลายจังหวัดคือมุ่งให้คนเนี่ยเป็นคนดีคู่กับคุณธรรม นะครับของเราเองเนี่ย ก็อยากจะให้เด็กเยาวชนที่อยู่ในจังหวัดน่านเนี่ยได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนในสถานที่ระดับสูงขึ้นไปคือระดับอุดมศึกษาในใกล้บ้าน ก็เลยเป็นที่มาของ ท่านผู้รู้นะครับนักปราชญ์ราชบัณฑิตแล้วก็ หลายๆท่านได้ร่วมกันรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางอบจ.ด้วยก็อยากให้น่านเราเนี่ยมีมหาวิทยาลัย ในจังหวัดเองนะครับจะได้ไม่ต้องส่งลูกหลานไปเรียนอะไรต่ออะไรที่อื่นมากมายที่มันเกิดปัญหา เด็กๆอยู่ไกลครอบครัวบ้างอะไรบ้าง เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยจะพยายามเสนอ ทางมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาในส่วนของวิทยาเขตที่ น่านนะครับกับราชภัฏอุตรดิตถ์เป็น ที่อยู่ที่น่านเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วตอนนี้ในตกลงในเบื้องต้นก็รวมกันก็โอกาสที่จะเป็นก็มีทีนี้ถ้ามีมหาวิทยาลัยอย่างนี้เนี่ย เราอาจจะเปิดคณะที่เกี่ยวข้องกับน่านจริงๆ ก็คือเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม นะครับแล้วก็เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม นะครับให้คนเหล่านี้ จบแล้ว ส่วนราชการโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาสามารถจ้างคนอะไรได้โดยไม่ต้องขออัตราเป็นลูกจ้างไปเลยใช้บุคคลเหล่านี้ซึ่งเป็นคนของบ้านเราเองมีความรู้เฉพาะตรงนี้เองนะมีความชำนาญก็สามารถที่จะไปทำงานก็จะไปป้องกันเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเรื่องของเศรษฐกิจนะครับซึ่งเป็นอีก 2-3 ยุทธศาสตร์ที่อยู่ใน1 ใน 4 ของยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าปัญหาเด็กเยาวชน ที่เราไปสำรวจตรวจสอบจากเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลัก ก็จะมีปัญหาน้อยลงนะครับก็คงจะมีงานทำมากเพิ่มขึ้นแล้วก็มีเป้าหมายของชีวิตมี จุดมุ่งหมายได้ชัดเจน
จังหวัดน่านมียุทธศาสตร์ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนอยู่ 3 ด้านได้แก่ ด้านที่ 1 ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดน่านเป็นคนดีมีสุขภาพที่ดีใฝ่เรียนรู้มีคุณธรรมจริยธรรมและทักษะในการดำเนินชีวิตที่ดีงาม โดยการส่งเสริมสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มีสุขภาพจิตดีและมีภาวะทางอารมณ์ที่เหมาะสมกับวัยส่งเสริมการมีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่เสมอและส่งเสริมการมีคุณธรรมจริยธรรมและทักษะการดำรงชีวิตที่ดี ด้านที่ 2 ปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดน่านมีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น โดยการปลูกฝังการมีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมมีเมตตาและเอื้ออาทร ปลูกฝังการมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและปลูกฝังการมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น และด้านที่ 3 สนับสนุนให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดน่านมีทักษะทางด้านภาษาการสื่อสารด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและสามารถเรียนรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบัน โดยการส่งเสริมสนับสนุนให้มีความสามารถทางทักษะด้านภาษาและการสื่อสารส่งเสริมสนับสนุนให้มีความสามารถมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างร่วมสมัย และส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบันและดำรงอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข
ครับคืออย่างนี้ครับจังหวัดน่านเองเนี่ยเป็นจังหวัดพิเศษนะครับจริงๆในประเทศไทยมีจังหวัดพิเศษอีกหลายจังหวัดที่มีตัวตนเป็นของตนเอง ถ้าเขาเหล่านั้นเนี่ยได้รับการศึกษาของเขายกอย่างเช่นการศึกษาของน่านแบบน่านสไตล์เนี่ยนะครับหรือแม่ฮ่องสอนสไตล์เนี่ย เขาก็จะเรียนรู้ในเมืองของเขาเองว่าเมืองเขามีทรัพยากรอย่างไรมีวัฒนธรรมอย่างไรเนี่ยเมื่อจบแล้วเนี่ยเขาก็จะมาตอบสนองเมืองของเขา ในการตอบสนองในเมืองของเขาเนี่ยเราข้อดีคือในเมืองเขาเข้มแข็งแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งทรัพยากรเหล่านั้นไปช่วยประเทศเหมือนกับเราส่งแม่น้ำน่านไปช่วยแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นทุ่งเจ้าพระยาใหญ่นั่นเองแต่ถ้าเราไม่แก้ปัญหาที่มันหมักหมมกัน โดยการศึกษาแล้วเนี่ยในที่สุดถ้าปัญหาเกิดที่น่านปั๊บเนี่ยน้ำน่านแห้งหรือน้ำน่านท่วมเนี่ยมันก็จะส่งไปที่เจ้าพระยาในที่สุดก็ไปท่วมกรุงเทพ ทุกจังหวัดเป็นเมืองที่จะต้องไปหล่อเลี้ยงส่วนกลางเพราะนั้นผมมีความเห็นว่าการศึกษานี่ควรจะมีมหาวิทยาลัยของเขาเองเราจำเป็นต้องเรียนของส่วนกลางเมื่อเรียนของส่วนกลางปั๊บเราก็ต้องส่งออก ทรัพยากรออกไปส่วนกลางมากจนในที่สุดวันนี้เนี่ยเราเริ่มมีปัญหาด้วยตัวเองเราแล้วนะครับเพราะว่ามันการใช้ทรัพยากรไม่เหมาะสม จนในที่สุดเกิดมลภาวะ เกิดน้ำท่วมใหญ่เกิดทั้ง เขาเรียกว่าความร้อนสูงจนดาวเทียมสามารถจับความร้อนเราได้ในฤดูที่เราเผาไร่ว่า 8 จุดอยู่ตรงไหนบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วเกิดหมอกควัน ซึ่งสามารถแก้ไขได้ครับโดยการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เหมาะสมคือการเกษตรแบบยั่งยืนนั่นเองผมเชื่อแน่ว่าการศึกษาช่วยได้
เชื่อว่าจากความมุมานะอุตสาหะในการยกระดับการพัฒนาการเรียนรู้ของทุกภาคส่วน จะส่งผลให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดน่าน เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของชุมชน สังคม ประเทศชาติ และนานาประเทศต่อไป ให้สมกับวิสัยทัศน์โครงการยกระดับการพัฒนาการเรียนรู้ระดับจังหวัดจังหวัดน่าน ที่ว่า เด็กน่านเป็นเด็กรักดี รักถิ่นเกิด เรียนรู้สู่สากล